โคชอาเนอร์ชี้หากเสีย2ประตูทุกเกมลิเวอร์พูลของยากได้แชมป์อาเนอร์สล็อตกุญสือชาวดัตของลิเวอร์พูลกระตุ้นลูกทีมต้องเล่นเกมรับให้เหนียวแน่นกว่านี้หลังทีมเสียประตู2ลูกจากการลงเล่น2แมตช์ที่ผ่านมาระบุหากหงแดงอยากคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ต้องไม่พลาดโดนคู่แข่งจดตาขายแบบนี้ถ้าหงแดงเฉือนชนะแอตลิติกบิลเบสาประตูต่อ2ในเกมอุ่นเครื่องแมตช์สุดท้ายก่อนจะเสียท่าคริสตัลพาเลส ไล่ตีเสมอ2ประตูต่อ2ก่อนจะแพ้จุดโทษในศึกชิงโลกการกุศลคอมมูนิตี้ชิลเมื่อวันอาทิตย์ที่10สิงหาคมที่ผ่านมาโค้ชอาร์เนอร์เปิดใจถึงเกมรับที่มีปัญหาในตอนนี้ว่าประเด็นสำคัญคือการไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งทำเกมและถ้าคุณไม่เปิดโอกาสมากนักก็จะทำให้คู่แข่งทำประตูได้ยากมากคุณคงเห็นแล้วในเกมกับแอตเลติกบิลเบาเราเสีย2ประตูจากลูกตั้งเตะเราแทบไม่เปิดโอกาสให้กับคู่แข่ง ดังนั้นผมพอใจกับเรื่องนี้วันนี้ผมได้เห็นทีมทำงานหนักกันอีกครั้งในเรื่องนี้แต่เราต้องเจอกับทีมที่เล่นบอลโยนไปที่บริเวณพื้นที่แนวรับสุดท้ายทุกครั้งและเปิดบอลจากด้านข้างไปไปในกรอบเขตโทษของเราดังนั้นมันเป็นเรื่องยากในการป้องกันแน่นอนว่านี่คือกลยุทธ์และแผนการเล่นที่ยากจะรับมือครนั้นตามความคิดของผมเราก็รับมือได้พอสมควรจนกระทั่งช่วงที่โดนตีเสมอสองต่อ 2, 2 เราเปิดพื้นที่ตรงกลางเยอะเกินไปและปล่อยให้คู่แข่งได้หลุดเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับอาลีอาร o ซอนเบเกอร์ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกด้วยนั่นเป็นเรื่องที่เยอะเกินไปสําหรับเราแต่โดยรวมผมไม่คิดว่าเราปล่อยให้คู่แข่งได้มีโอกาสมากนักจนตอนนี้เราต้องมานั่งถกเถียงว่าเรามีเกมรับที่ย่ำแย่แต่ถ้าคุณอยากคว้าแชมป์คุณไม่ควรเสียสองประตูในทุกเกมโคชอาร์เนอร์ระบุ